ซื้อสดไม่เก็บ VAT รับเล่มทันทีส่งฟรีสายหนึ่งนะครับสายหนึ่งก็พุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับก็ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวภาษีต่อมาแล้วหกเจ็ด นี่ ต้องบ้าแบบผมนี่ทำนี่นี่ดูล้อแม็กสวยนะครับก็อันนี้ก็คุณพ่อซื้อให้คุณลูกนะครับก็ซื้อสดไม่เก็บ VAT โอนไวจริงๆนะครับโอนไวจริงๆยอมรับเลย นะครับ ก็ไม่เก็บ VAT ด้วยแล้วก็โอนให้เสร็จสรรพ นะครับเล่มเล่มเล่มถึงพี่เลยนะอันนี้ก็คือคือของเราคือถ้าซื้อสดอะคือเล่มไม่ต้องไม่ต้องรอนะสามวันห้าวันเจ็ดวันแปดวันสิบวันยี่สิบวันสามสิบวันร้อยวันพันวันไม่ต้องรอ เล่มผมได้เลยถ้าซื้อสดนะนะ ครับเล่มพร้อมโอน เล่มพร้อมโอนพี่พร้อมจองยัง <laughs> นี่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  นะครับก็เดี๋ยวไปส่งให้นะครับที่พุทธมณฑลนะครับก็ส่งยังก็ยังเหมือนเดิมเมื่อส่งฟรีทั่วไทยนะครับอยู่ในกรุงเทพมหานครเดี๋ยวเราก็ สไลด์รถไปส่งเอ้ยเดี๋ยวขับรถไปส่งนะครับก็ตามท้องเรื่องเลย ทำความสะอาดไว้ให้หมดแล้ว รถสวย ก็เหมือนเดิม warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปีหนึ่งหมื่นโลอีกโอ้ยส่งฟรีอีกโอนให้เสร็จสรรพเล่มพร้อมโอน สุดหล่อพร้อมยังนี่นะครับร้านผมตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมนะติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมสี่แยกอุดมสุขศรีนครินทร์ห้าสิบหกมาไม่ถูกก็ Google Map มาเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับป้ายหน้าร้านผมรูปโลโก้ผม TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ถ้าคุณอยากได้รถแบบนี้สวยๆแบบนี้ขาวๆแบบนี้ นะครับก็จะไปที่ไหนได้ล่ะก็นอกจากที่ร้านผมนะครับเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ภายในกันนะครับไปดูอุปกรณ์ภายในกัน โอเค นะครับเดี๋ยวลองแอร์หน่อย แอร์นี่ก็ผมทำไม่ได้ว่ามันจะเย็นไม่เย็นแต่ว่า